ฮัลโหล อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน <coughs> นะ วันก็ทุกคนก็จะเห็นคลิปเราแบบวนๆซ้ำๆซ้ำๆวนๆไปนะทุกคน เพราะว่า ช่วงเนี้ยเดือนนี้2 เดือนเนี้ย มาก็ไม่ค่อยสบายที่บอกทุกคนนะมาก็น้องลินก็จะกินอะไรที่ซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละก็คือข้าวมันไก่ร้านเดิมหน้าปากซอยนั่นแหละทุกคนก็สั่งมา1ห่อน้องก็จะกินได้2หนนะเพราะว่าสั่งมาแบบพิเศษตกห่อละ50 บาทใช่ไหมเราก็จะแบ่งเป็น2แบ่งกันมาเป็น2ถ้วยถ้วยแรกก็ให้น้องได้กินตอนช่วงเย็นก่อนแล้วก็ทีนี้ก็ เราก็แบ่งใส่ห่อไว้อะครึ่งนึงแล้วก็
แล้วคุยสอง
ถ้วยที่2ก็แบ่งไว้ทำให้กินตับตอนเช้าตอนเช้านี่ก็ไม่ได้กินเป็นข้าวมันไก่แล้วล่ะก็จะต้มมาเป็นน้ำซุปแล้วก็ทำเป็นข้าวต้มเบะเละๆให้น้องได้กินเป็นโจ๊กผสมโจ๊กลงไปหน่อย อันนี้มาก็นะมาจะมาหนักคือพาน้องนุรินไปวันก่อนมาไปพาน้องนุรินที่ ไปไหนนะสระว่ายน้ำใช่ไหม ที่บอกทุกคนแล้วมาก็เห็นเขากินยำนี่แหละ แล้วมาก็รู้สึกว่าอยากมากวันนั้นรู้สึกว่าอยากมากว่าไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายท้องแต่รู้นะว่ามันกินเผ็ดแล้วมันไม่ค่อยดี มาก็เลย พอดีนึกขึ้นได้เราซื้อมะนาวมา2 กิโลโอ้ยมันเต็มตู้เย็นไปหมดเลย2 กิโล ก็ที่บ้านเรามีอุปกรณ์เครื่องอะไรปรุงอยู่บ้างเราก็มีอยู่หลายๆอย่างนั่นแหละ ก็เลยซื้อผักมาเติมนิดหน่อยเนี่ยเน้นน้ำมะนาวทุกคน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะก็เลยทำน้ำยำแล้วก็เอาของที่มันเหลืออยู่ในตู้ของที่มันอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละแล้วก็ซื้อใบสะระแหน่มาหรือป่าซื้อผัก ต้นหอมผักชีอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วก็ของไอ้พวกหัวหอมอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่ในตู้เย็นแล้วแล้วเราก็เอามา ตำ ให้มันนัวๆใส่ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล <coughs> เรา
อะไรมันฝรั่ง
น้ำลายมันแตกเราก็เอานั่นแหละน้ำยำเราก็มันตามน้ำยำนั่นแหละแล้วในบ้านเราก็มีสาหร่ายอยู่ใช่ไหมทุกคน มันมีวุ้นเส้นอยู่แต่ว่าที่วุ้นเส้นอ่ะ มาก็ว่ามันน้อยไปพอดีมาไปซุปเปอร์มินิอ่ะ เขาก็มีสาหร่ายเป็นสาหร่ายน้ำตาลแล้วก็ แต่ว่าเขามาทำมาเป็นสีขาวแล้วแหละแต่ก็เรียกสาหร่ายญี่ปุ่นน้ำสีน้ำตาลแล้วมาก็ซื้อสาหร่ายนั้นน่ะมาถุงหนึ่ง แล้วก็เอามานี่แหละทุกคนเนาะก็เลยเอามาผสมกับวุ้นเส้นที่มันเหลืออยู่หน่อยนึงนะ
อ้าว
แล้ว
แล้วเดี๋ยวที่น้องกินมากินเนี่ย
ใช่แล้วมันมีไก่บดที่เหลือในตู้เย็นที่เหลือจากการทำข้าวต้มน้องเรียนพอมาทำยำแล้วมาผสมรวมๆไก่จี๊ดจ๊าดโอ้
กินอย่างตอนหน้าดู ไม่สวยเลยนะ
ยทุกคนเอ้ยมันอร่อยมากเลยแต่น้องโอลินกินไม่ได้หรอกนะเพราะมันมีพริก
เลยนะใน คุณครูตามอยู่นะ
มาก็ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยน้องก็กินไม่ได้
กินได้
น้องก็เป็นสายอะไรอะกินได้อะ
ไปโหด
อ๋อเป็นสายโหดแล้วเหรอ ก็นั่นแหละก็คือกินจี๊ดจ๊าดเลยแล้วก็มีน้ำ
บางวันสายหวานบางวันสายโหด
อ๋อบางวันสายหวานบางวันสายโหดก็นั่นแหละทุกคนก็กินอะไรเสร็จก็ หัวค่ำทุ่มหนึ่งเสร็จแล้วอาบน้ำนอนตื่นเช้ามาก็นี่แหละไปส่งน้องเรียนเหมือนเดิมสเต็ปเดิมของเรา
เอาไปสวัสดีคุณครูด้วย สวัสดีสวยๆด้วย
ไปโรงเรียนก็ไปด้วยกันไปส่งน้องก่อนที่จะ
อะไร เข้าไป
มาทำงานก็แวะส่งน้องนูรีนประมาณ 7:20เนี่ยต้องส่งให้
แค่นั้นก็พอแล้วเหรอไม่ดีมั้ง รีบๆเดินเร็วๆหืม
ได้ประมาณเวลานี้แหละถ้าเลยจากนี้มาก็จะสายใช่ไหมแล้วมา
อะไรนะ พิมพ์ยังไม่มาเลย
ทำงานมาก็จะมาไม่ทันก็เลยต้องรีบไปก่อน 7:15 ถึง 7:20แล้วมาก็
มา เร็วเร็ว คุณยายอยู่ไหนสวัสดียายก่อนดิ ไหนเนี่ย
กลับรถออกมากับมอไซค์ที่รักของมาแล้วมาก็นั่นแหละ
คุณอยู่ไหนอะ ไหนสวัสดีกันเด้อหันไปสวัสดียังคะ เอาสวัสดีแล้วค่ะ
มาถึงที่ทำงาน
หันมาทางนี้
แต่ที่ภาคเสียงมันไม่ค่อยใสไม่ค่อยสดใส
ให้ยืนพัก 5 นาทีก่อนโอเคไหม
เราก็เจ็บคอด้วยช่วงนี้อากาศก็ซีซั่นเจ๊งเหลือเกิน
โอเคไหม
มันทำให้เราไม่ค่อยสบายเมื่อคืนก็กิน
เดี๋ยวมาไปแล้วดิมาสายอ่ะพิมก็ไปแล้วมั้ง
ยาก็ไปแล้วนะ ปวดท้องแล้วแล้วตอนนี้มาปวด
อ๋อพิมก็ไม่มาดิวันนี้เขาลาหรือเปล่า
เจ็บคอก็ไปอีกโอ้ยเป็นหลายอาการจริงๆนะทุกคนนะ
น้อยนั่นไอ
ในร่างกาย น้องน่าจะได้เชื้อจากน้องนูรีนมานั่นแหละน้องนูรีนก็เล่าให้ฟังว่าเขาน่ะ อยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนน่ะ
ไป
นี่มาก็นะมาที่บอกมาแล้วว่ามาก็ไม่ค่อยสบายใช่ไหมทุกคนนะ เราก็เลยไม่ค่อยทำกับข้าวกับปลาแล้วล่ะปวดท้องบ่อยมากปวดท้องบ่อยและนี่หลังจากหายปวดท้องไปหาหมออยู่2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมทีนี้ ก็เลย กลับมาไม่สบายเจ็บคอต่อวันนี้นะวันนี้ก็คือกินยาแก้อักเสบยาแก้แพ้อากาศก็เลยสั่งให้น้องมานั่นแหละจุแปะแล้วก็บอกว่าตอนเย็นก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้มาด้วยแล้วกันนะคือก๋วยเตี๋ยวคือกินได้แต่เส้นบะหมี่ถ้าเกิดว่ากินเส้นที่เป็นเส้นเล็กมาใช่ไหม มันก็จะอืดเส้นมันก็จะ ติดกองกันเป็นก้อนเดียวหมดเลยใช่ไหมคะน้องนูรีน ก็เลยนี่แหละก็เลยเอาเส้นบะหมี่มาหรือไม่ก็เส้นใหญ่ที่มันจะกินแล้วมันสุดๆง่ายๆโอ้ยของเขาก็อร่อยดีอยู่นะอยู่ที่เนี่ยอยู่แถวบ้านเรานี่แหละแต่ให้มาตอนแรกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาให้ตีนมาด้วยนะให้เท้าไก่ตีนไก่มา
ไม่ ได้นะ
ก็ไม่ค่อยจะมักอะไรหรอกแต่ก็ให้มาแล้วแต่ครั้งต่อไปถ้าเกิดสั่งออกไม่เอาแล้วเปื่อยนุ่มนิ่มก็ดูน่ากินอยู่นะทุกคนนะ เนี่ยก็กลับมาจากที่ทำงานก็ทุ่มหนึ่งใช่ไหม ฝนช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะก็เนี่ยแหละ ให้ระวังสุขภาพกันด้วยเราเนี่ยฝนตกทางนู้นเราก็ป่วยแล้วทางนี้ยังอยู่ในอาคารอยู่เลยแต่เป็นคนแพ้อากาศไง เนี่ยหลังจากกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วอ๋อให้นูรินก็อยากจะร้องเพลงอยากจะเต้นอยากให้น้องมาเต้นเพลงให้ฟังกันนะทุกคนนะ
Tap, tap, tap. Where the finger up? It oh no, leg, leg. The finger one man. Go tap, tap, tap. Where the finger up? Put it on your eye, eye. Go
ร้องด้วยสิ
one with the finger. Tap, tap, tap.
อืมที่ทำด้วยดิร้องด้วยดิ
Tap, tap. With the finger up. With the finger down. Put it on your knee.
นี่เอาใช่นี่คือเขา
Tap, tap, tap. Where the finger up? Where the finger down? Put it on your nose. Nose.
Not นะ
จบแล้วจบแล้วค่ะ Good night.
อืม ตื่นเช้ามานะทุกคนเราก็เคยเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ไป
ดูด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  ดูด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 
วันไปส่งน้องนุรินที่โรงเรียนทุกเช้าตื่นมาเนี่ยเราก็มา
ดูดให้หมดเร็วๆ อ๋อ
ให้น้องกินนม
เอารีบกินเลยดิมาจะไปแล้ว
กินนมอะไรกันอยู่ที่ข้างล่างนี่แหละก่อนที่จะไปส่งถ้าเกิดไปรอส่งน้องอยู่ที่โรงเรียนนะทุกคนนะ
มันมดแมงแมลงมาตอมอีกแล้วรีบกิน
แล้วก็ไปกินนมอยู่ที่โรงเรียนมาก็จะสายใช่ไหม
เออรีบกินเดี๋ยวมันช่วยดูดให้ดังก่อน
มาก็จะไปทำงานสายมันต้องเรื่องนี้ก่อนมา เนี่ยก็เลยต้องให้น้องน่ะไปส่งก็เลยให้น้องรีบกินนมซะก่อน
อีกทีหนึ่งแรงๆนี่เหลือไว้เก็บไว้ไหม
ประมาณต้องไปทันให้ถึงที่ทำงานเลยนะ 7:30 35
เขาไลน์มาเมื่อคืนเขาไลน์
ถ้าเกิดว่าไปจ่ายจากนี้รถมันก็ติดบางวันรถก็จะติดมากเลยก็เลยต้องไปส่งน้องรีนให้ถึงในเวลาประมาณ 7:20นั่นแหละเนี่ยมาถึงที่ทำงานที่โรงเรียนของน้องรีนก็แต่งหน้าให้น้องนิดหน่อยเพราะมาหัวก็
มาอยู่โรงพยาบาลไลน์มาหาไลน์ส่วนตัว โอเคไหม นู่นไปเอากระเป๋าเร็วๆ อืม อืม
มาที่โรงเรียนต้องมี
เซ็ตโซ
อืม
เรียนเทควันโดด้วยนะ
อืม
อ๋อเหรอใช่ใช่
เทควันโด
ที่โรงเรียนเด็กอนุบาลอ่ะก่อนก็ให้มีเลือก3อย่าง จะเรียนเทควันโดก็ได้เรียนภาษาอังกฤษก็ได้แล้วก็จะเรียนทำการบ้านก็ได้แต่มาก็เลือกให้น้องเรียนฝึกทำการบ้านหลังเลิกเรียนแต่ถ้าเลิก
แต่ว่าน้องลิงชอบเรียนเทควันโดมาก
น้องชอบเรียนเทควันโดใช่ไหมโอเคนั้นปีหน้าโดยว่าควรจะให้น้องเรียนเทควันโด น้องแต่ว่าน้องนุรีน่ะก็ตัวเล็กไปเรียนเทควันโดเดี๋ยวเพื่อนก็จะเตะกระดูกกระเดี่ยวก็น้องก็กินน้อยไงมันก็เลยบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าให้กินเข้าไปเยอะ
มาครูบอกว่าล้อเลียนตัวเล็กแต่แรงเยอะ
ๆ
ตัวเล็กแต่แรงเยอะไง
เนี่ย อ๋ออันนี้นี่แหละหลังจากนั้นมาก็เลยนั่นไปส่งน้องกลับไปที่ทำงานไม่เล่าเรื่องความอะไรที่ทำงานหรอกนะทุกคนเลิกงานก็เนี่ยมาถึงกลับบ้านก่อนกลับบ้านก็แวะซื้อที่สิ่งที่ขาดไม่ได้ประจำคือนม แล้วก็เหมือนเดิมเพราะความอยากยังไม่หายอยากเลยนะที่กินยำวุ้นเส้นไปน่ะก็ซื้อเส้นในนี่มาแล้วอีกแล้วนะก็เรียกอะไรเส้นสาหร่าย สีน้ำตาลของญี่ปุ่น ก็มาทำสาหร่ายอีกรอบนึงก็มีเครื่องมันเหลืออยู่ไงเมื่อคืนอ่ะเครื่องมันเหลือทุกคนก็จะได้เห็นเรายำสาหร่ายกัน2 วันติดๆด้วยกัน กินแล้วแบบกินให้อิ่มไปเลยนะอิ่มไปเดือนนี้เดือนหน้าเราจะไม่ขอกินอีกแล้วอย่างเงี้ยประมาณว่ากินแล้วก็คือกินให้มันอิ่มไปเลยอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปทำอื่นแล้วเราไปปิดเสียงก่อนโอเคไหมคะ
โอเคแล้วทีนี้ที่พากเสียงไปเสียงมันไม่ค่อยดีนะเพราะไม่ค่อยสบายพอไม่ค่อยสบายเราก็อยากกินของที่มันเปรี้ยวๆด้วยไงแล้วบังเอิญควบคู่กับที่เราซื้อลูกมะนาวไปด้วยใช่ไหมซื้อไว้2 กิโลซื้อมะนาวก็มาขายกำลังถูกเลยโล25 บาท2 โล50 บาท เห็นมะนาวมันเยอะไงมะนาวมันเยอะก็เหมาะกับอาหารที่พวกไอ้นี่แหละไอ้ต้มยำยำยำนี่แหละ ก็เลยเนี่ยทุกคนก็ได้เห็นเราทำยำแต่ว่ายำนี่ก็อร่อยนะจริงๆเลยนะนี่ถ้าไปเปิดร้านเนี่ยมาว่ามาก็เปิดร้านขายกับกุ้งกับข้าวได้เลยนะ เพราะเราไม่กินของไม่ได้ไม่กินเลยหรอกแต่ว่า คือไม่อะไรที่ว่ากินข้างนอกเราก็กินยากลำบากใช่ไหมเพราะเรากินบางอย่างเราก็กินไม่ได้อย่างเช่นเนี่ยเวลาเขาทำยำใช่ไหมส่วนมากก็จะมีทำเป็นพวกที่มีกับ อะไรนะหมูยอแล้วก็ อะไรน่ะอะไรที่บดน่ะ หมูบดหมูอะไรพวกเนี้ยน้ำซุปอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยจะมันมีเครื่องปรุงอะไรทุกอย่างต่างๆอยู่ที่บ้านเราก็เอามาทำกินซะเองเลย มันก็อร่อยอยู่นะอะไรเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็มันมีน้ำยำสำเร็จเดี๋ยวนี้ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อก็สะดวกมากมายนะทุกคนก็ง่ายกับชีวิตขึ้นมามากมายเลยล่ะ เนี่ยก็กินยำกินยงกินยำกันเสร็จหัวค่ำทำไว้1กระทะเลยนะกระทะใบเนี้ย เนี่ยก็จะมันจี๊ดจ๊าดมากเลยทั้งเปรี้ยวรสจัดจ้านมีใบสะระนงสะระแหน่เข้าไปด้วยนะหอมอร่อยมากกันคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะมียำอีกหรือเปล่าไม่รู้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะขอบคุณนะทุกคนทุกเลิฟทุกไลค์รักนะจุ๊บจุ๊บ อย่างนี้แหละ